กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้งครับสำหรับดราม่าระหว่างแบมไพลินอดีตนักร้องลูกทุ่งและอดีตมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ กับทางด้านของอดีตสามีหลังฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาโพสต์ตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบเรื่องประกันสุขภาพของลูกจนกลายเป็นชนวนให้ทั้งสองฝ่ายออกมาตอบโต้กันผ่านโซเชียลอย่างดุเดือดแบมไพลินเคยถอนตัวจากเวทีนางงามหลังเธอตั้งครรภ์และสร้างครอบครัวกับนักธุรกิจหนุ่มก่อนจะเลิกรากันไม่นานหลังคลอดลูกโดยแบมไพลินยืนยันว่าตัดสินใจจบความสัมพันธ์เมื่อลูกอายุเพียงสี่เดือนเนื่องจากเธอถูกนอกใจและเลือกให้อภัยด้วยการเดินออกมาจากชีวิตของอีกฝ่ายพร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกว่าให้อภัยโดยการปล่อยเขาไปใช้ชีวิตห่วยๆแล้วเราได้ใช้ชีวิตที่ดีสุขภาพจิตที่ดีกลับมากับลูกอย่างไรก็ตามครับดราม่ากลับมาปะทุอีกครั้งเมื่อแบมไพรินออกมาโพสต์ว่าประกันสุขภาพของลูกกำลังจะขาดทั้งที่ฝ่ายชายเคยรับปากว่าจะเป็นผู้ดูแลแต่กลับอ้างว่าต้องรอให้คดีในศาลสิ้นสุดก่อนทำให้แบมไพรินตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมาว่าไม่พร้อมจ่ายหรืออยากถือกรมธรรม์ไว้เองก็ควรพูดกันให้ชัดเพื่อที่เธอจะได้จัดการเองและยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ประกันของลูกขาดเด็ดขาดด้านอดีตสามีก็ออกมาชี้แจงโต้กลับทันทีโดยระบุว่าสาเหตุที่เรื่องเงินยังไม่เรียบร้อยเพราะฝ่ายหญิงเป็นคนเลื่อนนัดศาลออกไปเองพร้อมกับแฉว่าฝ่ายหญิงพูดไม่ตรงกันระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านอีกทั้งยืนยันว่าเคยโอนค่ารักษาพยาบาลให้แล้วแต่ถูกโอนเงินกลับคืนพร้อมกับย้ำว่าการฟ้องร้องไม่ได้ทำไปเพราะอารมณ์แต่ต้องการให้มีการเซ็นรับรองบุตรเพื่อให้สิทธิการดูแลลูกเป็นไปตามกฎหมายอย่างชัดเจนขณะที่แบมไพลินครับก็ออกมาโต้กลับอย่างดุเดือดยืนยันว่าไม่เคยอยากได้เงินแม้แต่บาทเดียวและที่ผ่านมาเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกเพียงลำพังมาโดยตลอดพร้อมเปิดเผยว่านัดศาลก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเป็นคนไม่มาตามนัดทั้งที่เธอขับรถไปเพื่อไกล่เกลี่ยด้วยตนเองโดยระบุข้อความแรงๆเอาไว้ว่าวันที่สิบเอ็ดมึงยังไม่มาเลยแล้วมึงคิดว่าจะไปจบตรงไหนกลัวอะไรทำไมไม่กล้ามาสำหรับประเด็นเรื่องของประกันสุขภาพของลูกแบมอธิบายว่าช่วงแรกเนี่ยตั้งใจจะจ่ายเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปลี่ยนเอกสารให้ถูกต้องแต่เมื่อได้รับการยืนยันจากพ่อของเด็กว่าจะรับผิดชอบเธอจึงเปิดโอกาสก่อนจะถูกกลับคำในช่วงที่ประกันใกล้ขาดพร้อมกับฟาดกับกรณีการถือกรมธรรม์ว่าอยากถือมากก็เอาฉบับเก่าไปใส่กรอบไว้เลยก็ได้นอกจากนี้ครับแบมไพรินยังเปิดใจถึงสาเหตุที่ในช่วงแรกไม่ต้องการให้อดีตสามีเข้ามายุ่งเกี่ยวกับลูกโดยเธอย้ำว่าไม่ใช่แค่ปัญหามือที่สามแต่ยังมีเรื่องของการดูถูกครอบครัวด้วยถ้อยคำที่เธอระบุว่าเจ็บปวดที่สุดสำหรับคนเป็นแม่คือการบอกว่าลูกไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นั่นซึ่งแบมสวนกลับอย่างเผ็ดร้อนว่าที่ไหนกันแน่ที่คู่ควรที่ที่มีพ่อบ้าๆแบบมึงหรอ หลังจากโพสต์ดังกล่าวครับแบมยอมรับว่าถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักก่อนจะออกมาโพสต์ตัดพ้อสั้นๆว่าผิดแค่ฉันงั้นเธอไม่ต้องผิดมนุษย์โลกเกิดมาเพื่อด้อยค่าเพศแม่ด้วยกันเองขณะเดียวกันครับล่าสุดเธอย้ำจุดยืนอีกครั้งว่าชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายคนคิดเธอเลิกกับพ่อของลูกเพราะถูกนอกใจตั้งแต่ลูกยังเล็กแต่เลือกให้อภัยด้วยการปล่อยอีกฝ่ายออกไปจากชีวิตและขอโฟกัสเพียงเลี้ยงลูกและเริ่มต้นใหม่พร้อมยืนยันว่าฉันเลิกคือเลิกไม่วุ่นวายทั้งนี้แบมไพลินครับยังฝากข้อความถึงผู้หญิงอีกคนที่เกี่ยวข้องโดยบอกว่าการเข้ามาแทรกกลางในช่วงที่ความสัมพันธ์ยังไม่จบก็ถือว่าผิดเช่นเดียวกันแต่เธอเลือกที่จะโทษตัวต้นเรื่องมากกว่าทำการกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นประเด็นก็มีหลายคนออกมาแสดงความเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นไม่ได้แย่งค่ะเพราะไม่มีทะเบียนสมรสแล้วจะมาว่าคนอื่นแทรกไม่ได้นะเพราะเธอก็ไม่มีทะเบียนสมรสเหมือนกันทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นกลับมาเวรกรรมตามทันอีกคอมเมนต์บอกว่ากรรมเกิดจากผลของการกระทำแฮชแท็กกรรมติดจรวดอีกคอมเมนต์บอกว่ากรรมเกิดจากการกระทำของตัวเองล้วนๆกรรมคืนสนองเร็วไม่ต้องรอชาติหน้าทำเขาก่อนผลย้อนกลับมาหาตัวเองล้วนๆอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าที่ถูกต้องคือกงเกวียนกรรมเกวียนหมายถึงเวรสนองเวรทำอย่างไรได้อย่างนั้นกรรมตามสนองเหมือนล้อเกวียนที่หมุนกลับมาที่เดิมและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าก็ไม่น่าไปแย่งผู้ชายห่วยแบบนี้มาตั้งแต่แรกไม่งั้นตอนนี้ชีวิตคงไปได้ไกลกว่านี้มีโอกาสได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับผู้ชายเลวๆแบบนี้